สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมเซลแม็กนะครับ วันนี้มาส่งมอบรถ
ครับผม
ครอบครัวของพี่กมลวันพี่นะพี่นะ
ใช่ครับ
ครับผมพี่นะวันนี้เรารับรถรุ่นอะไรกัน
อ่าวันนี้ผมออกเป็น cab ออโต้นะครับ
cab ออโต้ที่ผมบอกว่ารอลูกลูกค้าให้ลูกค้าด่าผมได้เลยเนี่ย
ใช่ รอ ครับ
<laughs> สวยถูกใจสีตรงรุ่นถูกใจลูกค้าแน่นอนนะครับพี่นะครับผมถามนิดนึงพี่นะทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
อ่าพนักงานบริษัทนะครับ
พนักงานบริษัทออกง่ายไหมพี่
อ่า confirm นะครับว่าออกรถกับแม็กง่ายนะครับติดขัดปัญหาอะไรโทรมาปรึกษาแม็กได้นะครับใช่ครับ
<laughs> คุยกันได้เลยนะครับผม
อ่าเดินมาคุยเดินมาเล่นมาทักทายแม็กได้นะครับ
ครับ
อ่าคือเราใช้งานนะครับจัดงานเราถึงมีพวกนี้ใช้ครับ
นี่เลย ใครสนใจนะครับ เรื่องงานผมฝากร้านของพี่ณเลยนะครับ ว่าติดต่องานอีเวนต์ต่างๆ ติดต่อพี่ณได้เลย เดี๋ยวผมจะแฮชแท็กไว้ในแฟนเพจของผมนะครับ
ใช่
ก็วันนี้
ได้รถตรงสีนะครับตรงสเปคแล้วก็ชุดแต่งก็คือเซลล์ตามใจนะครับอยากได้แบบไหนเดี๋ยวแม็กจัดให้นะครับ
ถูกต้อง ถูกใจ <laughs> จัดให้จัดให้เลยครับ
อ่าคือตรงสเปคทุกอย่างนะครับ
ถูกใจแน่นอน
นึกถึงกระบะนึกถึงอีซูซูนะครับนึกถึงอีซูซูนึกถึงแม็กนะครับชอแสงมงคลนะครับอันนี้
อ่า <laughs> ขอบคุณมากพี่
confirm ครับได้ไวครับ
ขอบคุณจริงๆครับผม ก็ผมขอตัวส่งมอบรถให้พี่นาก่อนนะครับ ขอบคุณพี่นามากๆนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดี
แล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ